สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์168อำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่หน่อยนะครับ คันนี้เป็นคลาส300นะครับ คันนี้เจ้า คาวาซากิ Z 300นะครับ คันนี้รถโดยรวมสวยเลยนะครับ สีเหลืองนะครับ ของแต่งเต็มๆนะครับ มีครอบถังแต่งนะครับ ทรงสวยมากนะครับ มีกันดีดนะครับผม ปั๊มหลังนะครับผม ปั๊มหลังแต่งนะครับ ท่อเดิมนะครับคันนี้ มีปั๊มบนแต่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ปั๊มบนแต่งซ้ายขวานะครับ มีกันล้มนะครับผม ยางหน้าหลังเต็มนะครับ อกล่างแต่งนะครับ แผงตัวนี้แต่งครบนะครับ มีกันล้มกลางนะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับคันนี้ ท้ายแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับ ครบหมดนะครับ undertail ล่างแต่งนะครับ โซ่เหลือๆนะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับ เดี๋ยวรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ที่เพจเลยนะครับ ไม่21,000เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวฟังคลิปเสียงกันนะครับ เครื่องเดิมเงียบๆนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม ชิวหน้าแต่งนะครับ2ชั้นสวยๆนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 65,000 บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ